สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะสวัสดี FC ชัดเจนพันธุ์ข้าวทุกคนนะครับต้อนรับทุกท่านสู่ช่องชัดเจนพันธุ์ข้าวนะครับ วันนี้ผมนายชัดเจนนะครับ จะพาทุกท่านมา ชมนะครับ แปลงนะครับ แปลงข้าวหยอดนาแห้งนะครับ ที่ทำการคุมหญ้า นะครับ คุมหญ้าด้วยยาคุมแค่ยาคุมแห้งครับลอนสตาร์นะครับของเบเยอร์นะครับวันนี้ก็มารีวิวให้ทุกท่านดูนะหลายท่านก็ติดตามอยู่นะว่าเอ๊ะคุมแห้งมันเป็นยังไง มันจะ มีประสิทธิภาพในการ ป้องกันการเกิดหญ้าไหมยังไงแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันฮะแปลงนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งที่ผมทำการใช้ยาคุมหญ้านะครับ คุมแห้งนะครับ แบบคุมแห้งเราไปชมกันฮะครับนี่คือแปลงนะครับ แปลงข้าวเหนียวน่าน59เบอร์ 18 นะครับ ทำการพ่นยาคุมหญ้าไปนะครับ หลังจากหยอดแล้วนะครับ หยอดเสร็จปุ๊บก็พ่นยาคุมปั๊บก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ ฝนก็ถึงจะตกลงมานะครับ ก็พาทุกท่านมาดูครับว่าประสิทธิภาพเขาเป็นยังไง นะครับ ท่านจะเห็นว่าต้นข้าวผมขึ้นแบบ นะ ขึ้นมาสูงเป็นคืบแล้วนะครับ ขึ้นมาสูงเป็นคืบแล้วนะครับ คืบกว่าๆแล้วนะครับ เนี่ยครับ ก็ประมาณ10กว่าเซนนะฮะ18 15ถึง18เซนแล้วนะครับ เกือบ20เซนแล้วนะครับ ต้นข้าว นะครับงอกขึ้นมาเนาะ แล้วมาดูกันฮะ ในร่องนะครับ ระหว่างร่องเขา มีวัชพืชหรือหญ้าเกิดงอกขึ้นมาบ้างไหมนะครับ เดี๋ยวเราดูกันฮะ นี่เจอนะครับ อันนี้ก็เป็น หญ้านะครับ หญ้าชนิดไหนผมไม่แน่ใจนะครับ แต่เราจะสังเกตเห็นนะครับว่า ยอดของใบหญ้านะครับ ที่มันขึ้นมาเนี่ยครับ ซูมชัดๆนะครับ เห็นไหมครับ ใบหญ้าที่มันขึ้นมาเนี่ยมันมีรอยไหม้ มันมีรอยไหม้เกิดจากนี่แหละครับ สารเคมีที่เราพ่นไว้คุมไว้ตอนนาแห้งเนาะ ถามว่าหญ้างอกไหมงอกอยู่นะครับนะครับ ใบมันไหม้เนี่ยครับ งอกนะครับ แต่ว่า ประเด็นคืออะไรฮะ ประเด็นคือข้าวเราครับ ข้าวเราโตไป 15-20 เซนแล้วครับ เพราะฉะนั้นอีกหน่อยถ้าอยู่ในระยะแตกกาบแตกกอมันก็สามารถเบียดบังหญ้าที่มันขึ้นมาทีหลังได้ นะครับยาคุมหญ้าไม่ใช่ว่าจะทำให้หญ้าไม่เกิด 100% นะครับ นี่คือข้อพิสูจน์นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นนะครับนี่อันนี้ก็เป็นต้นหญ้านะครับเพิ่งงอกขึ้นมานะครับ ท่านเห็นใบมันไหมครับนี่ครับ เนี่ยใบแรกนะครับ ใบแรกของต้นหญ้าต้นนี้ก็มีปัญหา มีร่องรอยการเผาไหม้ นะครับ แสดงว่าเขาก็เจริญเติบโตได้ไม่ดีนะครับถามว่าโตไหมก็โตนะครับแต่ว่าโตช้างอกช้านะครับ เท่าที่สังเกตเนาะ แล้วก็มีร่องรอยของการเผาไหม้ของใบนะครับอีกต้นหนึ่งครับนี่ เห็นชัดเลยนะครับ ว่าปลายยอดใบเนี่ยครับ ยอดใบของเขาเนี่ยครับ มีรอยไหม้ของสารเคมีที่เราพ่นคุมไว้เนาะ งอกอยู่นะครับแต่ว่างอกแบบมีปัญหา งอกแบบไม่แข็งแรง นะครับอันนี้คือประสิทธิภาพของยาคุมนะครับ ยาคุมหญ้า นะครับ ไม่ใช่ว่าหญ้าจะไม่เกิดนะครับเกิดอยู่นะครับเนี่ยถ้าที่ผมดูนะครับ แต่ว่ายังไงครับเกิดแบบ หล้อมแหลมเกิดแบบ กระป๊อกกระแป๊กนะครับปกติหญ้าหนวดปลาดุกนะครับจะแทงขึ้นมาแบบนะพร้อมข้าวเลยนะครับ แต่ว่าพ่นยาคุมไปเนี่ยครับท่านเห็นไหมครับในระหว่างร่องเนี่ย ต้นหญ้ามีน้อยมากนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกข้าวเหือข้าวเก่านะครับ แต่ถามว่ามีไหมมีครับมีแต่เปอร์เซ็นต์มันน้อยครับเนี่ยครับ นี่ครับอันนี้ก็ต้นหญ้านะครับ นี่ อันนี้ก็หญ้านะครับ หญ้าแต่ว่านี่ครับ ใบเขาจะมีปัญหา หญ้าที่งอกขึ้นมานี่ครับต้นนี้ครับ แห้วหมูนะครับตัวนี้ ดูครับดูใบเขาครับ นี่ครับ นี่ครับ คือต้นข้าวเราสูง 15-20 เซนแล้วเนี่ยพอน้ำมานะครับเราก็สามารถตรึงน้ำแล้วก็ขึงน้ำได้เลยนะครับเนี่ยครับ ตอนนี้คือรอน้ำรอฝนอยู่นะครับ ก็ฝนก็ตกลงมาบ้างเรื่อยๆนะครับ ดินก็ชุ่มชื้นนะครับดินมีความชุ่มชื้นแต่ว่าน้ำยังไม่สามารถขังได้เนาะ ปริมาณน้ำฝนยังมาไม่เต็มที่นะครับ แต่โดยดูโดยภาพรวมนะครับก็คือถือว่าพอใจนะครับพอใจมากนะครับกับการคุมหญ้านะครับ เพราะว่าหญ้ามันขึ้นมาไม่แรงนะครับ ต้นข้าวเราไปไกลแล้วนำไปไกลแล้วนะครับ หญ้าเขาก็งอกอยู่นะครับแต่ว่างอกแบบมีปัญหาเนาะใบไหม้ใบอะไรไป นะครับ ถ้าน้ำมาเมื่อไหร่ผมตึงน้ำเสร็จปุ๊บไอ้หญ้าพวกที่เพิ่งจะเกิดจะงอกขึ้นมาเนี่ยมันก็ เรียบร้อยครับ อันนี้คือแนวทางการดูแลเนาะวัชพืชในแปลงนาเนาะ ก็ถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับยาคุมหญ้า นะครับเป็นสารเคมีที่มันไม่ ได้มีความรุนแรงอะไรมากนะครับ เท่าที่สังเกตดูกลิ่นก็ไม่ได้ฉุนมากเลยฮะกลิ่นก็พอรับได้นะครับแป๊บวันสองวันก็หายแล้วนะครับ ไม่เหมือนพวกยาฆ่านะครับถ้ายาฆ่านี่อันตรายนะครับค่อนข้างรุนแรงนะครับยาคุมนี่คาดสีน้ำเงินนะครับ คาดสีน้ำเงิน มาดู แต่ดูโดยภาพรวมนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่น้ำขัง ข้าวก็ไม่งอกนะครับ จุดไหนน้ำขังเป็นจุดลุ่มต่ำข้าวก็ไม่งอกนะครับ ข้าวมันก็เน่าไป นะครับ แต่โดยมองโดยภาพรวมก็ถือว่า โอเคนะครับสำหรับประสิทธิภาพของยาคุมหญ้าลอนสตาร์เนาะของเบเยอร์ คุมแห้งนะครับ ตัวนี้คุมแห้ง ถามว่าหญ้าเกิดไหมเกิดอยู่นะครับ เกิดอยู่ ไม่ใช่ว่าจะไม่เกิดจะมิดซีรีไม่ใช่ครับ นี่ครับ แต่เกิดแบบมีปัญหาครับ นี่ครับ เกิดแบบมีปัญหานะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ใบไหม้นะครับ หญ้าที่แทงออกมาเนี่ย ยอดเขาจะมีปัญหาเลยครับ เนี่ยครับ เนี่ยโผล่ออกมาจากดินปุ๊บเนี่ย ไหม้เลยนะครับ นะครับนี่ครับ เห็นชัดเจนนะครับ มันก็เป็นเหมือนสารเคมีที่คอยตรึงหน้าดินไว้เนาะเป็นยาเคลือบไว้เคลือบตอนแห้งๆไว้ หญ้าที่โผล่งอกออกมามันก็จะ มีปัญหาเรื่องการสังเคราะห์แสง เนื่องจากโดนสารเคมี ในตัวใบเนาะ นะครับ หญ้างอกอยู่นะครับไม่ใช่ว่าไม่งอกแต่ว่างอกแบบ อ่อนแอครับ ทำให้เราสามารถ กำจัดง่ายหญ้าวัยอ่อนๆนี้ได้ง่ายนะครับ ข้าวเราก็โตไปก่อนนะครับเนี่ยครับ ข้าวเราก็ นำโด่งเลยนะครับอีกหน่อยมันก็คุมหญ้าครับ อีกหน่อยข้าวเราก็โตคุมหญ้านะครับอันนี้ก็มารีวิวให้ทุกท่านได้เห็นเนาะ ว่าประสิทธิภาพของยาคุมแห้งนั้นก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจนะครับ ก็ท่านหลายท่านก็ นะครับสามารถนำไปประยุกต์ใช้เนาะในไปปรับใช้ได้ในแปลงนาของท่านเนาะ นะครับแต่ถ้าท่านใดเป็นนาปลอดสารเคมีก็พิจารณาเอานะครับเนาะอาจจะใช้แรงคนแรงกลในการกำจัดหญ้า แต่ว่าของผม ก็ทำเมล็ดพันธุ์ครับมัน ไม่มีแรงไปทำอย่างนั้นเนาะ ก็แล้วแต่ครับคอนเซปต์ใครคอนเซปต์มันเนาะไม่ว่ากันเนาะอันนี้คือให้ทุกท่านเห็นทางเลือกนะครับทางเลือก หนึ่งการใช้ยาคุมหญ้านะครับไม่ใช่ยาฆ่าหญ้านะครับ ยาคุมแห้งนะครับถือว่าประสิทธิภาพเป็นที่น่าพอใจเลยทีเดียว นะครับโอเค ครับ ผมจะพาทุกท่านมาเปรียบเทียบความแตกต่างของ แปลงที่ไม่ได้ใช้ยาคุมหญ้านะครับ อันนี้คือแปลงกล้าของผมนะครับ แปลงกล้านะครับตกกล้าไว้ซ่อมนะครับ ตกกล้าไว้ซ่อมนะครับก็ ดูอัตราการงอกครับแน่นปึ๊ด นะครับ ข้าวผมเป็นข้าวใหม่นะครับ เป็นข้าวใหม่ไม่ได้ค้างปีนะครับแต่ว่าข้าวใหม่ก็ผ่านพ้นระยะพักตัวไปนะครับ ข้าวพร้อมปลูกนะครับอัตรางอก 80% อัพอยู่แล้วนะครับสำหรับชัดเจนพันธุ์ข้าวนะครับข้าวทุกสอบที่ออกจากผมไปนะครับ ผมมั่นใจในอัตราการงอกเนาะนะครับไม่ใช่ข้าวเก่าค้างปีนะครับข้าวใหม่ปีต่อปีนะครับแล้วก็ผ่านการพักตัวเรียบร้อยแล้วนะครับท่านไปปลูกก็ ขึ้นอยู่กับความสามารถและประสบการณ์เนาะ <laughs> หลายท่านปลูกไม่ถูกวิธีก็อัตราการงอกก็ต่ำลงนะครับเช่นการแช่ข้าว2คืนนี้มีปัญหาแน่นอนนะครับ อันนี้พามาดูทุกท่านนะครับทุกท่านพามาดู นี่ครับ ข้าวที่ไม่ได้ใช้ยาคุมหญ้านะครับ แปลงที่ไม่ได้ใช้ยาคุมหญ้านะครับคือแปลงกล้านะครับเนี่ยครับ ไม่ได้พ่นยาคุมนะครับท่านดูหญ้าที่ขึ้นครับ นะครับ มีเพื่อนมาทักทายนะครับ <laughs> ยาคุมหญ้านั้นก็อย่างที่เห็นครับจากคลิปเมื่อกี้นะครับ คลิปเมื่อกี้นี่ก็ ไม่เห็นหญ้าดอกเล็กๆพวกนี้ขึ้นเลยนะครับ แต่นี่คือแปลงกล้านะครับทุกท่านเห็นไหมครับนี่คือไม่ได้ใช้ยาคุมนะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้แบบ ขึ้นมาพร้อมกับต้นหญ้าเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่คือวัชพืชทั้งนั้นเลยนะครับใบกลมๆเนี่ยครับ ท่านเห็นความแตกต่างอยู่เนาะนะครับนี่ครับ ความแตกต่างนี่ชัดเจนนะครับหญ้าคุมหญ้านี่ใสกิ๊กนะครับพื้นนา แต่ถ้าไม่ได้พ่นปุ๊บเนี่ยท่านก็จะเห็นแบบนี้เลยครับ โตไปอีกสักพักนั้นก็จะมีปัญหานะครับ <laughs> นี่ครับนี่ครับ นี่ทุกท่านได้เห็นเนาะนี่ ต้นเล็กๆลำๆแหลมๆเนี่ย ผุดขึ้นมาเต็มเลยนะครับอันนี้คือไม่ได้ใช้ยาคุมเนาะ ถ้าปล่อยให้โตไปก็ เหนื่อยแน่นอนครับ <laughs> มาทักทายกันสิ <laughs> เป็นบูลด็อก โอเคครับนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับลาทุกท่านไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ